ขอคืน
ไม่ให้
ขอคืน
ไม่
ผมก็ขอคืน ทำไม ให้ไหม ให้ไหม
ไม่
ให้ไหม
ไม่
ไม่ให้เหรอ
ไม่น่ารอด
ก็ขอคืนก็ให้มาสิ
ไม่ให้ไง
ไม่ให้เหรอไม่ให้ก็ออกไปเลย
อ้าว ไล่ใครวะ
ไล่มึงนั่นแหละ
ดีนะไล่มึงถ้าไล่กูเป็นเรื่อง
นี่มึงเข้าใจอะไรผิดไหมเนี่ย
อะไร
เขาไล่ตัวมึงอ่ะ
นี่ตัวกู เนี่ยตัวมึง ควายตอนพ่อสอนมึงโง่
เขาไล่ตัวมึงนั่นแหละ
ตัวกู
เออแล้วมึง
หัวหน้าไล่ผมเหรอ
อืม
ถ้าไล่ผมออกคิดว่าจะไปรอดไหม
ทำไมต้องคิดอ่ะ
ผมไม่ใช่ลิเกระดับประเทศด้วยผมระดับโลก
นี่มันจักรพรรดิลิเกนี่หว่า
ศาสดาลิเก นี่หัวหน้ายังอยู่แค่นี้ผมขึ้นไปอยู่บนนู้นแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ขึ้นไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ลงมาก่อนลงมาอยู่ด้วยกันก่อน ออกก็ได้ แค่ผู้หญิงคนเดียวไล่ผมไม่โถโถ ไป ไป ไปสิไปอยู่กับเขาสิไป ไป
อ๋อนี่ไปนี่
พี่ไม่มีที่ไปแล้วพี่ต้องอยู่กับเขา
นี่ มึงทำไมมึงลดตัวขนาดนี้วะ
ทำไมพี่
เขาไล่มึงออกมึงก็ออกเร็ว
ผมออกไปแล้วผมจะไปอยู่ที่ไหนอะ
เอ้ามึงยังมีกูยังมีพี่
เฮ้ยพี่ไม่ทิ้งผม
มึงไปกูไปไอ้เต๋าไป
เต๋า
เออเข้าไป
เต๋า
มึงไปกับกู
สามขยุย
ไป
มาอยู่ที่ไหนแล้วไม่เอาฮะ
เฮ้ยไปเถอะสามขยุย
ชื่อเป็นกระจุกกระจุก
ไปอยู่ด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ผมเลี้ยงดูพี่ได้แล้วกันนะ
เต๋าบาสเบลชอนจอดไปไหม
รับเชิญเป็นจ๊อบจ๊อบได้ไหม
ไม่ได้ไปตั้งคณะด้วยกัน
ขอบคุณแม่น้องเล็กนะครับ
ออกเลยถ้าเขาให้มึงออกมึงออก
ออกเลยออกเลย พี่ไม่ต้องอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ก็โดนเหมือนผมเนี่ยเขาทำร้ายผมได้เห็นไหม
เออ
ออก
ให้เขาทำกูไป
ไปเลยไปไป
เนี่ยเขาไล่ผมเนี่ย
ไปกับกูดิมึงต้องไปกับกูไปลุกไป
ไหนคณะ คณะ
เฮ้ยลงสามแล้วมันตบแล้วไม่เป็นไร
ไป
โอ้ย
ไปออก
แม่ง
ออกกันหมดเลย
เขาบังคับ
ออกเว้ย
กี่คนตั้งคณะใหม่
ตั้งคณะใหม่เลย
คณะ
โอ้ยแหมศรรามน้ำเพชร
นี่ ไหนคณะอะไรคณะใหม่
พี่เป็นหัวหน้าไปผมให้เกียรติ
ขึ้นป้ายคณะกูเลยเหรอชื่อคณะอะไร
ข้าวสารสุกลูกบางแสน พระเอกรักสนุกข้าวสารสุกลูกบางแสน
ไอ้เต๋าชื่ออะไร
ข้าวสาร ข้าวสารข้าวสารสุก
ข้าวสารสุกมาใหม่อ่ะ
เฮ้ยคุณจะยุ่งกับคณะผมดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เต๋าชื่ออะไรเต๋าชื่ออะไร
มึง ดูที่เนี่ยชวนกูมาเป็นลูกน้อง
พระเอกรองให้เป็นพระเอกรอง
อ๋อ
อันนี้พระเอกผู้นำทีมงานข้าวสารสุกลูกบางแสน
เออ
อันนี้พระเอกขนตางอน สำส่อนหาดวอนบางแสน สำสอนมึงช่วยกูจำชื่อด้วยนะ
สอน
สำสอนหาดวอนบางแสน
เป็นตาสอนได้ไหมตาสอน สำสอนดูยังไงไม่รู้
ดูไม่ใช่ตัวเอง
กู
มึงชื่ออะไร
พระเอกผู้งามสง่า หันษาลงน้ำปลาบางแสน นี่ นางเอกผู้น่าสัมผัส
เขาคือ
อีสัตว์ลูกบางแสน ชื่อนี้ดี
อะไรนะ
นางเอกผู้น่าสัมผัส อีสัตว์ลูกบางแสน ชื่อมึงจำง่าย
แล้วเกิดแม่เรียกอ่ะ
อ้าวแม่เรียกไม่เชื่อฉากนี้ขอพาท่านผู้ชมมาพบกับนางเอกผู้น่าสัมผัสอี
น่ะเฮ้ยเขาจำกันแล้วอ่ะ
จำได้นะ
เหมือนเขาไม่เต็มใจเรียกอะแบบ เหมือนไม่
ขอแบบดังๆเลยครับ นางเอกผู้น่าสัมผัส
เรียกตรงนี้ได้นะคะเรียกตรงนี้ได้นะคะแล้วไปเดินตามหงตามห้างอย่าไปเรียกกันนะ กลัวจังเลยไปไหนมาแล้วอีซ่ากลัวจังเลย
เอาถ้ามีแฟนคลับเขาก็ต้องเรียกชื่อ
ทำไมนางเอกผู้น่าสัมผัส
ไอตอนเจอไม่เท่าไหร่อะตอนเวลาจะกลับแล้วอ้าวกลับแล้วเหรออีซ่า กลัวอย่างเงี้ย
เจอ
ถ้าเขาชอบ
เล่นลิเกเรียกได้แต่ว่าเดินห้างไม่ให้เรียกเหรอ
กลัวไง
เรื่องมากก็ด้วยอีสัตว์
ด่าเขาเหรอ
แต่เริ่มดังแล้วว่าคนเริ่มรู้จักแล้ว
เฮ้ยตั้งคณะใหม่เว้ย
ออก
โอ้ย
แพงเปล่าศรรามนี่ รับแสนนิด
แหมศรรามแสนนิดๆหาดวอนแสนนิดๆนี่คณะเราบอกไป
1,300
ไม่ถูกจังอ่ะ1,300
อันนี้ค่าน้ำมันรายตัว
นี่ค่าน้ำมันรายตัวเว้ย 1,300
ปีหน้า แม่เพนก็ไม่หา100 คืนเลยกันนะคืนละ1,300
ผมมาเล่นได้ไม่เพนหาผมมาเล่นได้ครับ
ใช่แต่นี่เดี๋ยวลำหน้าศาลด้วยแม่
แล้ว ลิเกมีกี่คนศรรามนี่เฉพาะลิเกนี่50 กว่าคนได้
โอ้โห50 กว่าคนนี่คณะนี้เว้ย60 70
โอ้จำนวนลิเกเหรอ
อายุไอ้ชอน
นางเอกผม
นี่อีสัตว์เขา
ไม่ต้องโปรโมทมาก
เฮ้ย
โอ้ขายนางเอกน่าดูเลยอ่ะ
แหม
จะปั้นไม่ได้เลยนะ
เนี่ยทำไมต้องปั้นดิ
นี่เห็นว่าเวทีศรรามนี่เวทีใหญ่เขานะ20 กว่าเมตรใช่ไหม
20 กว่าเมตรโอ้20 กว่าเมตรคณะเราบอกไป
เล่นบนโรงเย็น
โรงเย็นพ่อมันด้วย เล่นไปเด็กดึงปลั๊กออกน้ำเหลืองพ่อมันไหล เฮ้ยโอ้
แต่ว่าต้องรีบกินนะไม่งั้นเน่า
ไม่ได้เคส
เอาไปเก๊ แหมคุย
ออก
โอ้ย
กูไม่ออก
ออก
กูรับเป็นจ๊อกจ๊อกไป
เฮ้ยไปอยู่ด้วยกันสิ
แม่ง
สำซอน
งาน1,300
เอ้า มันค่าน้ำมันในสามซอน
แล้วให้กูไปเล่นกับอีสัตว์เนี่ยนะ
หน้าสัมผัสหน้าสะบัดพี่นุ่นด้วยสิพี่เนมด้วย
น่าสัมผัส
เหรอครับ อะไรนะครับ เอาครับผมเฮ้ยมีคนโทรมาหางาน
อะไรนะ
เฮ้ย
ได้ครับ
อ่ะมึงรับก่อนเลยจ๊อบแรก
ครับผม
ไวมาก
คณะเอ้ยกูชื่อแล้วกูลืม
เข้าสารสุข
ข้าวสารสุก
อ๋อใช่ครับพระเอกข้าวสารสุขครับ
จะดังไหมเนี่ยจำชื่อตัวเองไม่ได้
ครับครับ ครับครับเดี๋ยวคุยกับผู้จัดการผมครับครับ
แม่พระเอก ชื่อข้าวสารสุขกูแม่งชื่อสำส่อน
อะลอง
เออดังนะพระรองพระรอง
เลวแม่
สวัสดีครับผู้จัดการครับ อะไรนะฮะ อ๋อผม ปลาทูต้มส้มชมรมบางแสนครับ
พี่มึงหิวปะเนี่ย
ไหนอะ ไหนปลาทูอะ
ปลาทูต้มส้มครับ
แม่งต้มเป็นห่อหมกนั่นชื่อปลาทู
หมายถึงชื่อผม
ชื่อเก่านี่ไงอะไรลงน้ำปลาอะไรอ่ะ
อ๋อ หันษาลงปลาบางแสนครับ
เออ
แม่งทีกูชื่อสำส่อน
อะไรนะฮะ ใช่มึงเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวกูเปลี่ยนให้จะพาโทรมา
แม่งหากูไปเป็นลูกน้อง
อะไรนะฮะอ๋อ อะไรนะ จะหางาน
เฮ้ย
9 วัน 9 คืน
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่งงานไป
เขาหาสอนรามครับ หาสอนราม
ฮัลโหล คนนี้ป่ะเจ้าภาพพี่โทรมา
โอ้
ใช่ไหม
อันนี้เขาไว้อะไรเขาตายแล้ว
โอ้
อ๋อ
โหไม่ต่อราคาเสด็จเลยนะ
ตายแล้ว
อุ้ยหลวงพ่อโตหาด้วย
ไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูคิวดูตารางอีกทีนึงว่าเผื่อติดงานเอ้ยขอรูปอะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้ละ
อะไรนะสท อ๋อจะเอาไปเล่นดอนหัวล่อสทตั้มสทตั้มจะไปเล่นดอนหัวล่อ ได้ฮะโอ้ย450ก็ไปฮะ450เฮ้ย
มึงจะรีบลบทำไมเรา1,300
450นี่คือต่อ20 นาที
อ๋อ20 นาที450แล้วหาเขาหากี่นาที
ใช่
ประมาณ2 นาทีครึ่ง ได้อะไรนะฮะอ๋ออยากดูรูปอีสัตว์เหรอครับ
เล่นแก้บนเหรอ
นางเอกนางเอก
ได้ อ่ะ ถ่ายรูป ดีๆ เฮ้ยยืนดีๆดิอีสัตว์ ดีๆ
มันน่าจะมีชื่อต่อไปอีกนิดนึงนะ
เชิดหน้าหน่อย อ่ะเรียบร้อย ส่งนะครับสท อะไรนะฮะ เฮ้ยเขาไม่เอาแล้วว่ะ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากดูรูปอีสัตว์ไม่ได้ส่งรูปไอสัตว์ไปให้เขา
ก็บอกเขาไปเนี่ยแหละนางเอกเขาดูเหมือนทอม
อะไรนะ เขาไม่เอาแล้วไปอยู่ด้วยกันสามซอน ไปสามซอน ทำไมเราสามซอนเป็นไร
ชื่อสามส่อน
อยู่ด้วยกัน
แม่งหากูไปเป็นลูกน้อง